เธอเข้ามาทักบอกอยากรู้จักอยากอยู่ใกล้ๆ เธอตามมาเม้นกด love กด like and กดหัวใจ Oh why why ทำไมนะเธอคิดอะไรหรือเปล่านะก็ไม่ดูเลย so tell me now 'cause I just wanna know จริงไม่จริงจริงไม่จริง
สวย สวยค่ะ
น่ารักมาก
แล้วถ่ายทำหน้าพี่เปียนะ
เอาดิค่ะ โอ๊ย
เจ็บนักหรอ
คุณเป็นร้อนใน สวัสดีค่ะ ช่วยแต่งให้ด้วยนะคะ คนตัดต่อ
ไหนวันนี้เป็นไง สาว
เป็นแบบลุคเท่ๆค่ะ คือแบบว่าเคยเห็นแต่แบบช่างเกาหลีที่เขาทำอยู่ก็คือแบบเราไม่เคยเลยเพราะว่าปกติแต่งหน้าเองค่ะแล้วก็ลงตาม feel ลงแบบใช้นิ้วจ้วง
ซึ่งช่างนี้ก็ใช้นิ้วจ้วงๆเหมือนกัน
โอเคเลย
จบ จบ feel
ไม่แต่พี่ช่างเขาจะมีเทคนิคใช่ไหมคะ
ไม่มี จบ
ซอส
เพิ่งเป็นช่างเมื่อวาน
โอเค
ไม่เป็นไรเราการันตีคือการันตีสุด
เราเล่นเราเล่น
เรามั่นใจอยู่แล้วค่ะว่าเรียนต้องสวย ถึงแม้หน้าเราจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราออก finish เพราะ finish คือค่อนข้างที่จะจึ้งอะตาแตก คือก็เตรียมรับแรงกระแทกแล้วกันคนดู
ไปค่ะ เดี๋ยวไปดู
แฮมต้องลงผิวหมดทุกคนเลย
เสร็จแล้วนะคะไป
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาที่นี่
โหทีมแบบ production อย่างดี ทีมดีมากครับ บอกเลย ดูดิ ใช่ไหมครับพี่แก้ม พี่แก้ม I love ไหมครับแบบนี้
วันนี้มีความสุขมากค่ะ
จะเรียกอุ่นเลยคุณแม่ ร้อนอ่ะ
ดีลุกอะไรคะ ได้คอนเซ็ปต์มาจากอะไรคะ
เราต้องการให้ความเฉี่ยวเนี่ย เหมือนรถที่พุ่งทะยานเหมือนเฟอร์รารี่
รุมรุมรุม สวยแล้วออกไปถ่ายได้เลย
ได้เลยค่ะน้องน่าเสร็จได้
ไป โมนากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ1,000,000%แล้วทะลุดาว เลิศอ่ะ
ชนะได้อะไรเหรอครับ สุดๆเลยเย็บชุดหน้างานเวอร์
ผ่านมา1 ชั่วโมงแล้ว
นั่งร้อยถุงน่องทั้งวัน
เก่งมาก เลิศอ่ะ
ไปเลย
เอ้ย
เสร็จแล้ว
ตึงมากไม่ไหวเออเลิศเลิศถ่ายโวกไป Energy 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 ทักทายค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็แบบเกือบเสร็จ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ 95
เมื่อกี้ล้านนี่
อ้าว
ลดลงมาลดลงมา
มีขึ้นมีลงได้
โอเค
เหมือนหุ้นเหมือนหุ้น
สัมภาษณ์ความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะน้องแก้มเป็นไงบ้างคะตอนนี้ อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยไม่เข้ากล้อง
สุขดีมากค่ะ
เออเก่ง
เอ้ยอะไรหลุดเล็บหลุดเล็บหลุดเล็บหลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอใจในผลงานวันนี้ไหมคะ
พอใจค่ะเป็นคนพอใจกับทุกสิ่ง
งานก็หน้าสดถ่ายก็ได้ เอา
ไอ้หยา
โอ้โหโอ้โห เออเก่งมากเออ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
เอ้ยเบอร์เอ้ยสวย อุ้ย พี่นายจึ้งมาก
นี่
มาแล้ว
มือปิดนิดนึงมือตรงเอวปิด แล้วก็มือหรือว่าเหน็บเอานิ้วโป้งแบบเหน็บเข้าไปนิดได้ไหม
เกี่ยวไว้
เกี่ยวแบบจะแบบ
การต่อออกมานิดนึง
เอ้ยโอ้โห จึ้ง เอาอีก สายตา
อ่อนแบบเมื่อกี้เลยนะคะ
เออ ปวดหัวปวดหัวไมเกรนขึ้น
ให้มันตรงๆเหมือนไอ้
ลงไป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 
ตามไว้นะครับ1 2 3โอเคหลับตาครับ
เจ็บเข่าก่อนเจ็บเข่า
โอเคพร้อมครับมาบอก
โอเคพร้อมครับ
เซเว่น
ครับ1 2 3
ว้าว
อยู่ เอาเท้ามาเลยดิยืดเท้า ถ้านั่งต้องนั่ง ใช่ นี่ เที่ยวแรงเกิน ฉันบอบบางแต่ไม่อ่อนแอ ฉันในมุมอ่อนแอ รีบกลับเกิน บายบายนะเจอกัน19ขอบคุณค่ะโลก สอสอ
ไอ้หลังมานอนหน้าหน่อยนอนหน้ามันนี้หน่อย
เป็นไงคะแก้ม
นี่
พอใจไหม เป็นไงคะ
โอเคมาครับ หนึ่งสองสาม
นี่แหละ
เอาละสวย
ระวังหน้าเก่งไปนิด
อุ้ย
อะไรกันเนอะ
สวยเวอร์
ใจอยู่แบบอะไร
เฮ้ย มาแล้วลูก
กูน่าเก่ง ขับเอวเยอะ
เออ
นี่แหละ แต่เอวมันยับอะไรนะ
รีทัชได้ไหม บังเอวครับบัง
นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องมากมันสูง180 กิโลเมตรอะเออแล้วนี่ที่จะเป็นพิเศษของจริง
โอ้ยดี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 
นี่แหละ
เห็นแล้วปวดหลังเลย
เออต้องขอโทษด้วย
เอานอยนอย
ไม่น้อยค่ะ
บิ้วหน่อยให้เนย
ไม่ได้หลอกแค่อยากจะคอยพูดฉันฟัง ยังต้องมีฉัน
เนี่ยพี่นา
ตอนไหนละเนาะ
เฮ้ย
ว้าวเหนือ อู้เหนือก็ได้
พี่ปอยพี่ปอยสวยมากพี่ปอยสวยจังเลยของจริง
พอละดึง
หน่อยค่าเดิมไปเดินหน้า สวยมาก โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มองไม่ได้ก่อน
มองก่อน เออ หลับตา
นี่แหละ 10 ปีมีคน
กินคนมาก
3 2 1
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอเคหลับตา
ก็พูดเสียงดังพี่ออฟสวยมาก จริงป่ะอยู่จริงๆ
ใช่อันนี้อยู่ไหนจริง
โอเคพร้อมครับ1 2 3หลับตา
มาดิมาดิ
แม่คนกระดกมาก เออโอ้โห โห
ขอดูหน้าหน่อย จะหน้าลงเบาๆ
สวย สวย
ชอบหน้าเยอะ ชอบหน้าเหมือนกัน
เออ
วาย
ถักกล้องหน่อย
ใครจะไปรู้ล่ะ
เออ
ทำการก็ต้องรู้
สะกิดเลยให้หน่อยดิ เฮ้ย โอ้ย member ลับเหรอฟีดเอลโม
ใช้ไร
โอ้ยดี
4 3 1 2 3
แก้มเท้าแขนโมนาเอ้ยเท้าไหล่โมนาได้นะ
1 2 3
โมนาปิดขาข้างเนี้ย
1 2 3ผมเข้า
เปิดหน้าขึ้น สวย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  สวยแล้ว มากนี่ว่าเนยต้องไอ้โมนาต้องขามาข้างหน้าข้าง
ใช่
เออยีเลยอะไรอย่างเงี้ยถูกต้อง
ลงมาดีดี
นี่แหละเออ
ไหนนะปอยเท้าเอวได้นะ
10
ลิฟแบบ
9
8 7 6 5 4
ขอหันหลังหนึ่งรูปพอ
สองหันหลัง
เออเนี่ยแหละเงา หลงดีละ
เออชิแก้มไปไหน
ไปเปลี่ยนชุดค่ะ
โอ้โห ค่อยๆถอดนะคะ
ดูสภาพสิคะ
ไหนคะ
ตอนนี้คือ ไฮไลท์ ตูลุงลังมากตอนนี้ ขี้เกียจคืออะไร
ไม่ได้ขี้เกียจ เจ็บหูค่ะเฮ้ย ตกใจ
ขอถ่ายหน่อย ถ่ายน้ำผมเออ
ทำไมทีนี้ไม่อ่อมเนอะตอนถ่ายอ้อม งงอ่ะมันจะเป็นเพราะแฟลชทำให้เราตาแห้งพวกเราใส่คอนแทคเลนส์
ผมจริงมันกำลังจะได้เปิดเผย
กลับลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเหนื่อยไหมครับ
ดีครับ
วะ
ผู้ชายที่ไหน
สวัสดีสวัสดีครับ
อันนี้ขยะใครครับ
คือว่าเขินเขาชอบผู้หญิงเซ็กซี่
อ่ะความสัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์วันนี้รู้สึกไงบ้าง
สนุกมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้แต่งตัวสวยๆ ขอบคุณนะคะที่เรียกเอล่ามา สวยมากเนาะ
สวยมากเจียวดุงไปฮึบ call me super lady เออเออเออหยุดนิ่งนิ่งไม่สวยแล้ว
ไม่ต้องมามัวเล่นเกมรอความรักอย่ามัวมายึกมายึกยักไม่ต้องมายั่วให้มากนัก baby
ถ้าคิดตรงกันก็อย่ามัวช้าหัวใจไม่รอเวลาถ้าเธอช้าก็ไปต่อคิว
บาบานาบาบานาไม่ต้องมาทำให้เขินบาบานาบาบานา
ไม่ต้องมาชมคนมันได้อะ
บาบานาบาบานา
ยิ่งมองเธอมันยิ่งเขิน
บาบานาบาบานา